แนะนำวิธีลงทะเบียน แก้ปัญหาหนี้นอกระบบของรัฐบาล วิธีการดาวน์โหลด QR Code หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ หรือโหลดแอปไทย ID ใน Google Play นะครับ ตามรูปเลยนะครับ เข้าสู่ Google Play นะครับ แล้ว search หาพิมพ์คำว่าไทย ID แล้วกดค้นหานะครับ แล้วคลิกติดตั้งนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จนะครับ ให้กดเปิดนะครับ หรือจะมาคลิกที่ไทย ID ก็ได้นะครับ แล้วเข้าสู่การเริ่มต้นใช้งานนะครับ แล้วกดปุ่มถัดไปนะครับ ถามให้อนุญาตใช้กล้องนะครับวิดีโอ การแจ้งเตือนนะครับ แล้วมีช่องทางการลงทะเบียนนะครับ มีสู่2เส้นทางนะครับ ลงทะเบียนด้วยตัวเองนะครับ และยอมรับเงื่อนไขนะครับ กดยอมรับครับ จากนั้นก็มีอยู่4ขั้นตอนนะครับ ถ่ายรูปหน้าบัตรนะครับ ด้านหลัง ด้านหน้า แล้วรหัสนะครับนำบัตรประชาชนด้านหน้านะครับ มาสแกนนะครับ แล้วกดยืนยันข้อมูลนะครับ แล้วกดตกลงนะครับ จากนั้นสแกนบัตรด้านหลังนะครับ และกดยืนยันนะครับ จากนั้นเข้าสู่เว็บไซต์ตามนี้เลยนะครับ ให้คลิกปุ่มลงทะเบียนนะครับ จากนั้นเข้าสู่ระบบ แล้วคลิกเข้าสู่ระบบด้วยไทย ID นะครับ แล้วทำการใส่รหัสนะครับเข้าไปนะครับ จากนั้นเข้าสู่หน้าขั้นตอนที่ 1 นะครับ กรอกข้อมูลทั่วไปนะครับ ของลูกหนี้นะครับ กรอกข้อมูลนะครับ ให้ครบตามที่เขาขึ้นมาเลยนะครับผม แล้วทำการบันทึกนะครับ บันทึกข้อมูลทั่วไปสำเร็จนะครับ จากนั้นกรอกส่วนของข้อมูลเจ้าหนี้ครับ คลิกส่วนที่ 2 นะครับ ข้อมูลเจ้าหนี้ครับ แล้วทำการกรอกข้อมูลให้ครบเลยนะครับผม ก็จะมีรายละเอียดตามนี้เลยนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการกดบันทึกนะครับ บันทึกข้อมูลเจ้าหนี้สำเร็จแล้วกดตกลงครับผม เป็นอันเสร็จนะครับ แล้วกดตรวจสอบสถานะนะครับ เรียบร้อยแล้วครับผม ลองทำดูนะครับ ท่านที่สนใจนะครับ ขอบคุณครับ